ครับ สวัสดีครับ หนุ่มเมืองหิน ชีรีส์ไทบ้านครับ ตอนนี้ขี่รถเก๋งสีแดง ช้างกำลังมาพอดีนะครับ บ่รู้ว่าช้างมันสิตื่นรถบ่ <laughs> เพิ่นสิไปเตรียมตัวแห่นะครับ โอ้ ช้างหูหนาตาตีบ ตาลีบๆ ไล่กูก็บ่ทัน ประกายแก้ว ปะโถ ช้างของแท้เลยตัวนี้ ครับ นี่คือเป็นงานบุญประเพณีของชาวอีสานของเฮา บุญผะเหวดนะครับ บุญผะเหวด ก็สิเป็นโค้งสุดท้ายของบุญผะเหวด นี่ก็คือเนาะ แต่ว่าทางอื่นเขาก็เฮ็ดกันเบิดแล้ว ใส่เกิบมาเสยเลย บ่ใส่หัวแล้วรองเท้า ไปไสล่ะ คือเห็นแวบๆ แวบๆ อยู่ แวบๆ แวบๆ บุญผะเหวด บุญผะเหวด บุญผะเหวด